ฮัลโหลสวัสดีนะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องศาลเจ้ามังกรเนื้อทองง่วงชิบเป่งเลยจะหลับแล้วอะแชทง่วงอะ หลายๆคนก็อาจจะเห็นที่เราโพสต์ไปแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะ เห็นถ้วยรางวัลใดๆตรงนี้นะคะ ก็ เราได้รับรางวัลจาก Thailand Social Award ด้วยล่ะ เออตื่นเต้นเนี่ยตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกัน คนไปก็ตื่นเต้น เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่า เฮ้ย ประสบการณ์การได้รับรางวัลหรือว่าการไปเดินงาน เฮ้ย งานนี้มันงานใหญ่มากเลยนะเว้ย คือแบบโอ้โห มีแต่เซเลบ มีแต่คนดังฉันก็แบบงงมากทำไมถึงไปอยู่ตรงนั้นวะ ก็ อ่ะจะมานั่งเล่าให้ฟังเลยว่า ตั้งแต่แรกตอนรู้ว่าได้รางวัลมันงงมากเว้ย หลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าเรามาทำวีแบบงงๆ ก็ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้รางวัลมาแบบงงๆเหมือนกัน คือเริ่มแรกเลยอ่ะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีการให้รางวัล Thailand Social Award กัน ซึ่งก็จะมีประมาณปีละครั้ง ซึ่งงานนี้ก็จะมีหมวดหมู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็น นักร้อง creator สาย ไอที รักโลกทำอาหารหรือว่าภาพยนตร์อะไรเงี้ย ก็จะมีหมวดหมู่ของเขา ซึ่งปีที่ผ่านๆมาเนี่ยก็เริ่มมีสาขาเกี่ยวกับ VTuber หรือว่าแบบผู้ผลิตคอนเทนต์ที่เป็น virtual หลายๆคนก็จะเห็นประกาศตั้งแต่ต้นๆแบบตั้งแต่เนิ่นๆแล้วว่าเออคนที่เข้ารอบเนี่ยมีใครบ้าง แล้วพอถึงในงานเนี่ยเขาก็จะมามอบรางวัลกันอะไรก็ว่าไป ซึ่งแน่นอนว่าในนั้นน่ะมันไม่มีเราเว้ย แล้วมันก็มีวันหนึ่ง นอนอยู่ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ ตะดึง มีข้อความทักมาในเพจต้องบอกก่อนว่าเพจศาลเจ้ามังกรเนื้อทองเป็นเพจ Official ที่ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเป็นคนดู inbox ดูอะไร ส่วนใหญ่หลังบ้านมากกว่า ซึ่งก็มีข้อความทักมาแล้วก็เห็นคนแรกแล้วก็แบบ อะไรวะ ตื่นมางงๆอ่ะ ตื่นมามึนๆแล้วก็แบบ คุณได้รับรางวัล จะไปเจอที่งานนี้นี่ติดต่อได้ขอบคุณมากค่ะ แล้วฉันก็แบบ ฮะ รางวัลอะไรวะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เขาประกาศไปแล้วว่าวีไม่มี ไม่มี ประกาศไปแล้ววีห้าคนเมื่ออะไรไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มิจฉาชีพ แน่แน่ ไม่มีทางอะต้องเป็นพวกก่อกวนแน่ๆ แล้วแบบ ขมวดคิ้วแต่เช้า อะไรวะ ตื่นมาเจออะไรก็ไม่รู้ สักพักผู้ดูแลทักมา เฮ้ยเนื้อทอง อะไรอะ เนื้อทองได้รางวัลอะไรไม่รู้ด้วยอะ ฮะ เขาทักมาในเมลอะ พี่โทรคุยกับเขาแล้วนะ เออ เธอได้ เป็นงานเดียวกับ ที่ มี VTuber กับคนอื่นไปนั่นแหละ แต่ว่าเป็นสาขาอื่นที่ไม่ได้อยู่ในหมวด V ก็คือเหมือนแบบเป็น เป็น creator แบบ ดาวรุ่งหน้าใหม่ที่มียอดอะไรประมาณเนี้ย มันจะเป็นหัวข้อของเขา ไอ้เราก็แบบ ฮะ ได้เหรอ ฮะ ได้ไงวะ แล้วก็งงแล้วแบบ เอ้ย ใช่เปล่า เออ ผมโทรไปเช็คมาแล้ว นู่นนี่นั่นแล้วก็ แล้ว แล้ว แล้วต้องยังไงอะแบบ ได้จริงเหรอ ทำไมมันไม่มีประกาศนะ เรา เอ๊ะ งงแบบ มึนๆนะแบบเพิ่งตื่นนะ แล้วก็แบบไม่รู้เรื่องอะ แล้วก็แบบอะไรวะ ได้ ได้ยังไงอะ ก็พยายามไปหาข้อมูล ชื่อเต็มของรางวัลหมวดนี้เนี่ย Rising Creator Performance on Social Media ซึ่งอันที่เราได้อะมันไม่ได้ไม่ได้อยู่ในหมวด V ก็คือเป็นหมวดที่แยกออกมาอีกทีนึง ซึ่งก็คือนั่นแหละ Rising Creator Performance on Social Media ก็เป็นอันที่ได้มา นั่นแหละ ก็เป็นคร่าวๆที่ ได้รู้รายละเอียดว่า อ๋อ โอเค ไม่ใช่มิจฉาชีพ <laughs> โอเค เราต้องตั้งสติจากการที่เพิ่งตื่นแล้วก็โอเค เออ กูได้จริงๆ โอเค ขอบคุณทาง Thailand Social Award นะคะ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับเรา แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามที่ support มาโดยตลอดนะคะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเราเก่งแล้วเราถึงได้หรอก จริงๆก็เพราะว่าทุกคน support นั่นแหละเราถึงได้อะนะ <laughs> เออ